คนทำบุญมาหน้าตาดีเกิดจากอะไร พระพุทธเจ้าบอกว่าคนที่ทำบุญมาดีเนี่ยเกิดมาจากอะไรรู้ไหมหน้าตาดีผิวพรรณงามมีผิวพรรณงามดุจทองอะไรต่างๆนานาเนี่ยหลายๆอย่างมันเกิดจากอะไรหนึ่ง รักษาศีลห้าใครก็ตามรักษาศีลห้าได้บริสุทธิ์บริบูรณ์คนคนนั้นจะมีผิวพรรณเนี่ยงามดุจทองคำ ผิวจะละเอียดจะละออจะละมุนอีกนัยยะหนึ่งคืออะไรรู้จักแบ่งปันให้ทานจาคะของอันปราณีตแด่สมณะ แด่พระแด่สมณะพราหมณ์ให้ของอันปราณีตของอันปราณีตคือเรารู้จักพิสดารวิจิตรบรรจงจะต้องเป็นของดีจะต้องเป็นของอันปราณีตไม่ใช่ของเหลือไม่ใช่ของเดนไม่ใช่ของอะไรก็ได้แต่ต้องเป็นของอันปราณีตประดิษฐ์ประดอยในการประดิษฐ์ในการทำสิ่งนั้นอย่างดีเลิศเนี่ยอันนี้เรียกว่าโภคทรัพย์ในการทำให้เกิดมาหน้าตาดี อะไรอีกการที่สมมุติยกตัวอย่างง่ายๆพระองค์บอกว่าดวงตาของพระองค์เนี่ยสวยดุจพญาโค เพราะอะไรเพราะว่าพระองค์เวลามองใครเนี่ยพระองค์ไม่มองคนนั้นด้วยสายตาแห่งการค้อนควัก ไม่มองใครไม่จ้องเขม็งไม่มองใครด้วยสายตาแห่งการเกลียดชังอาฆาตพยาบาทมาดร้ายดวงตาจะสวยงาม ผิวพรรณละเอียดดุจทองอีกกรณีหนึ่งอีกนัยยะหนึ่งคืออะไรเนี่ยอย่างเราตั้งคำถามมาอย่างเงี้ยรู้จักไตรถามว่าอะไรเป็นบุญเป็นบาปอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลแล้วเอาไปทำตามในสิ่งที่ตั้งคำถามนั้นนี่ก็จะทำให้มีผิวพรรณงามละเอียดดุจทองคำเนี่ยไอเหตุปัจจัยเหล่านี้จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยเกิดมาหน้าตาผิวพรรณงาม งามจากภายในสู่ภายนอกงามจากการลงมือในการปฏิบัติตามธรรมจากการปฏิบัติตามหลักคำสอนเนี่ยตัวเนี้ยเป็นมูลเหตุในการที่ทำให้คนเนี่ยหน้าตาดีผิวพรรณงาม ส่วนคนผิวพรรณทรามก็เกิดจากอะไรเกิดจากตรงกันข้ามกับเมื่อกี้เลย พระเจ้าให้รักษาศีลห้าก็ไม่รักษาเลยให้ถวายของอันปราณีตก็ถวายแต่ของอันเป็นเดนไม่มีความปราณีตวิจิตรพิสดาร พระพุทธเจ้าบอกว่าให้ไต่ถามว่าอะไรเป็นบุญเป็นบาปจะได้นำไปปฏิบัติได้ไม่คิดจะถามอะไรเลยทำเร็วทำชั่วไปตามเหตุตามปัจจัยไปตามความต้องการของตัวเอง เนี่ยวิถี เพราะนั้นเราอยากเกิดมาหน้าตาดีผิวพรรณงามทำตามที่อาจารย์สอนเมื่อกี้นี้คือกุศลกรรมบท10รักษากุศลกรรมบท10ตัวเดียวทุกอย่างเลิศเลอ perfect ใครปรารถนาหน้าตาดีผิวพรรณงามเราสามารถรักษาตัวนี้ได้เลยโบท็อกได้แค่ชาตินี้นะแต่รักษากุศลกรรมบท10ให้ดีได้อย่างชาติหน้าด้วยนะจะบอกให้โบท็อกตาไปส่งผลในชาติหน้าไม่ได้นะต้องส่งผลในชาตินี้เท่านั้นนะโบท็อกนะแล้วโบท็อกก็ต้องฉีดตลอดเวลานะเสียเงินเสียทองตลอดเวลาแต่กุศลกรรมบท10อย่างน้อยที่สุดก็สวยจากข้างใน สวยจากข้างในข้างนอกไม่สวยช่างมันเอาสวยข้างในไว้ก่อน เนาะอ่ะตรงนี้มีใครถามมีไหมเนาะ มีไหม ยังไม่มีนะ เป็นกระเทยเกิดจากอดีตชาติหรือสาเหตุไปทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่คน หลายคนไปทำกรรมมาแต่โดยมากกรรมตัวนี้มันเป็นกรรมจากกามราคะ เป็นราคะหรือความกำหนัดอย่างยิ่งมันเลยทำให้เกิดมาชอบแล้วมีอารมณ์ของความรุนแรงตัวนี้ค่อนข้างรุนแรงมากอยากได้อยากมีอยากเป็นการเสพกามที่แบบเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆซ้ำๆอะไรประมาณนี้นะมันก็เลยเกิดเหตุปัจจัยแต่ปัจจุบันขณะเมื่อเราเป็นมนุษย์นี่เรียกว่าบุญกุศลหนักหนาสาหัสแล้วแสดงว่าจิตสุดท้ายก่อนตายกับความลาดเอียงเทเอียงในตลอดสังสารวัฏอันยาวนานของเราเนี่ยเราสร้างบุญกุศลมาดีจึงได้มีโอกาสในการมาเกิดเป็นมนุษย์ มนุษย์สามารถรู้ธรรมะตามหลักคำสอนพระเจ้าได้เราสามารถบรรลุธรรมได้ตั้งแต่โสดาสกทาอนาคาอรหันต์ได้ในชาติปัจจุบันดังนั้นจึงไม่ต้องกังวลกังวลกับสิ่งเหล่านี้สามารถบรรลุธรรมกันได้ทุกคน นิพพานไม่มีเพศไม่มีปรินิพพานได้ทุกคนดังนั้นขอให้ขวนขวายอย่าไปทำผิดศีลห้าอย่าไปทำผิดกุศลกรรมบท10ใช้ชีวิตไปตามปกติไม่ผิดทั้งนั้น อยู่ไปในกุศลกรรมให้ได้ก็พอบุญบาปวัดที่ปัจจุบันอดีตจบไปแล้วแก้ไขในปัจจุบันพอ